ดรรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเตือนคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้แล้วเข้าเมืองผิดกฎหมายนี่บอกเป็นแสนคนเลยนะนี่ทางการเกาหลีเขาอารมณ์อร่วยบอกมารายงานตัวเสียภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ถ้ามารายงานตัวจะไม่มีค่าปรับ นะครับจะส่งกลับบ้าน และมีโอกาสจะกลับไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้ใหม่แต่ถ้าไม่มารายงานตัวภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จับได้ค่าปรับถึง สามสิบ ล้านวอนเทียบเป็นเงินไทยถึง แปดแสน บาทครับ นี่ประกาศแล้ว นะครับใครที่เป็นญาติพี่น้องนะครับคนไทยในประเทศไทยมีญาติอยู่ที่เกาหลีใต้ แจ้งให้ญาติได้ทราบด้วยนะครับ ติดต่อ เอ่อผ่านออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮโคเรีย ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ อันนี้คือเว็บไซต์ของเกาหลีก็เลยเข้าไปที่ในเว็บไซต์นี้ได้เลยสามารถรายงานตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือผ่านออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮโคเรีย ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ นี่เว็บไซต์ของเกาหลี แจ้งแจ้งให้ ญาติญาติท่านนะถ้าเข้าเมืองผิดกฎหมาย